สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะแน่นอนว่าจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก try on haul นะคะขออนุญาตดึงเสื้อขึ้นนิดนึงเพราะว่าวันนี้รู้สึกเซ็กซี่มากเลยนะคะก็คือว่าจะบอกว่าช่วงนี้นะคะทาง SHEIN เนี่ยเขาได้จัดโปรโมชั่นนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์นะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมไปจนถึง สิบ กุมภาพันธ์เลยนะคะเขาก็จะมีงานเซลล์แบบว่าลดเยอะมากๆเลยในหน้าเว็บไซต์นะคะก็ SHEIN เนี่ยเราสามารถช็อปได้ในเว็บไซต์ หรือว่าจะโหลดแอป SHEIN ลงในมือถือแล้วก็ช้อปปิ้งในมือถือก็ได้เช่นกันนะจ๊ะซึ่งแน่นอนนะคะว่าพี่จอยก็ไม่พลาดนะคะเราก็ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ารับวันวาเลนไทน์มาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้จะเอามาเห่อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะตามไปซื้อเสื้อผ้าที่พี่จอยมาเห่อทุกชิ้นในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะเขียนลงใน description box ให้นะคะก็จะใส่เป็นลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นนะคะของพี่จอยจะสั่งมาเป็นไซส์ S นั่นเองนะจ๊ะและก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพี่จอยมีโค้ดส่วนลดมาฝากด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ส่วนลดก็คือในเว็บอะลดอยู่แล้วใช่ปะแล้วใช้โค้ดของพี่จอยก็จะได้ลดเพิ่มไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนตอนนี้พี่จอยขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะจ๊ะจะได้รับส่วนลดในหน้าเว็บไซต์ด้วยนะจ๊ะอ๋อแล้วก็โค้ดส่วนลดนี้นะคะสามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมสองห้าหกสี่นี้เลยนะจ๊ะก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าพี่จอยสั่งอะไรมาบ้างนะคะก็จะเป็นแนวแบบว่ายั่วชายนิดนึงกรุบๆนะคะเนื่องจากว่าธีมของเราก็คือเป็นเสื้อผ้าที่จะใส่ไปออกเดทกับผู้ชายในวันวาเลนไทน์อะไรประมาณนี้นะคะเราก็มาเริ่มจากชุดแรกนะคะที่พี่จอยใส่อยู่ตอนนี้เลยนะคะทุกคนยั่วมากชุดนี้คือแบบว่ามีความแบบสวยงามเดี๋ยวจะถอยให้ดูนะคะนี่จะคือชุดเนี่ยมันจะแบบว่าเป็นยาวลงไปเลยนะคะนี่ก็คือแบบว่าถึงเท้าเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะมี detail คลุมแขนตรงนี้คือแบบดูมีความแบบว่าเป็น lady เนาะดูแบบสวยหรูดูแพงด้วยนะคะแล้วก็กระเป๋าพี่จอยจะถือคู่กับ Chanel Vintage ใบนี้นะคะก็จะถืออะไรประมาณนี้เบาๆนะคะก็ trick ในการเลือกเอ่อ match กับเสื้อผ้านะคะพี่จอยก็อยากจะบอกว่าอย่าพยายามใช้กระเป๋าที่แบบมันราคาแพงจนเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูแพงเกินแบบเอื้อมไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะเลือกถือแบบเป็น Chanel Size Mini Vintage อะไรประมาณนี้แทนนั่นเองนะจ๊ะ ชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ detail ของเขาเนี่ยอย่างที่เห็นเลยว่ามันจะเป็นแบบย่นๆแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆชุดนี้อาจจะต้องมีความระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยอาจจะออกมาแบบดูตันนิดนึงนะคะนี่พี่จอยถอยให้ดูนะจริงๆเอ่อ detail ของเขาเนี่ยก็คือจะยาวแบบยาว ถึงข้อเท้าเลยนะคะทุกคนชุดนี้จะเป็นชุดยาวเลยนะซึ่งแบบจริงๆแล้วมันดูเซ็กซี่มากๆเลยเนาะดูแบบคิมคาเดเชียนอะไรประมาณนี้เลยเนาะแบบว่ายั่วกรุบหนึ่งแมทนะคะอันนี้ก็จะมาถือกับกระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะเพราะว่าเป็นโทนแบบสีน้ำตาลคล้ายๆกันน่ารักมากก็จะบอกว่าคุณภาพผ้าดีมากๆเลยค่ะเห็นปะคือแบบไม่ซีทรูเลยนะไม่มองเห็นข้างในแล้วก็ผ้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็ใส่สบายมากเลยค่ะตอนนี้ก็ยัง move on จากโทนดำน้ำตาลไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลแบบเบจเบจนะคะจริงๆเขาจะมาเป็นเซตสามชิ้นด้วยกันนะคะก็จะมีแบบว่าเกาะอกนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกระโปรงซึ่งกระโปรงตัวนี้เนี่ยจะยาวแบบคลุมเข่าเลยนะคะทุกคนประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อคาร์ดิแกนซึ่งพี่จอยมองว่าแบบมันดูน่ารักมากๆเลยเห็นปะ feel แบบเอ้ยวันนี้อาจจะแบบว่าไปทาน lunch อะไรอย่างนี้ผู้ชายแบบชวนไปทานอาหารกลางวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบวันนี้อากาศเย็นนะเพราะว่าเป็นปลายปีอะไรแบบนี้นะคะก็จะแต่งแบบสบายๆประมาณนี้นะจ๊ะ ชุดต่อไปนะคะก็จะเป็น bodysuit สีดำแบบนี้นะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าผ้าดีมากคือผ้ามันแบบว่าใส่สบายแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะคะสังเกตดูนะแล้วก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปตัวนี้จะเป็น detail แบบไหล่เดียวแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นกางเกงขาสั้นแบบนี้ซึ่งแบบเฮ้ยแกมันดูแบบสบายๆนะคะแล้วก็เซ็กซี่จริงๆชุดนี้เนี่ยพี่จอยตั้งใจว่าจะซื้อมาแล้วก็ใส่คู่กับ blazer คือแบบคลุมตัวที่เป็นแบบ blazer oversize อะไรประมาณนี้นะคะชุดนี้นะคะก็จะมีความแอบคล้ายกับชุดแรกที่พี่จอยใส่ให้ดูเลยเนาะแต่ว่า detail ช่วงแขนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพองๆน่ารักมากๆเลยเห็นปะแล้วก็จะเป็นเกาะอกแบบนี้นะคะแล้วก็ผ้าของเขาอันนี้จะเป็นผ้าที่แบบว่าเป็น texture ที่แตกต่างจากตัวแรกนะคะทุกคนแต่จะบอกว่าใส่แล้วแบบพอดีตัวสวยมากๆเลยนะคะก็ทุกชุดที่พี่จอยใส่เนี่ยจะเป็นไซส์ S นะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นขาสั้นนะคะคือเป็นกระโปรงแบบตัวสั้นแบบนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนน่ารักมาก ทุกคนชุดนี้จะบอกว่าสวยมากชอบมากแบบสิบ สิบ สิบนะคะก็จะมีความแบบเซ็กซี่บริเวณแบบหน้าอกแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นดีไซน์คล้ายๆแบบเหมือนผูกโบซึ่งจริงๆถามว่าจะผูกได้ไหมก็น่าจะผูกได้นะประมาณนี้แต่ว่าพี่จอยคิดว่ามันไม่ต้องผูกอะเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบว่าออกแบบมาให้เสมือนว่าผูกอยู่แล้วประมาณนี้นะคะแล้วก็นี่นะคะเดี๋ยวพี่จอยจะถอยให้ดูนะคะก็ความยาวก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคือแบบน่ารักมากเลยอ่ะพี่จอยชอบชุดนี้มากๆเลยเหมาะกับวันที่แบบว่าสบายๆชิลๆแบบว่าเออผู้ชายชวนไปนั่งเล่นกินข้าวอะไรประมาณนี้นะคะก็จะแบบเขินๆนิดนึงแล้วก็เหมือนเดิมนะกระเป๋านะคะเราก็จะถือกับ Chanel mini พอนะคะก็อย่าถือใบใหญ่เพราะเดี๋ยวมันจะดูแพงจนเกินไปเนาะให้ถือใบเล็กๆแบบนี้นะคะแล้วก็สะพายก็ได้อะไรประมาณ นี้นะคะ ได้ลุคที่แบบว่าเซ็กซี่ยั่วๆแล้วก็ดูแพงนิดนึงอะไรประมาณนี้จ้ะชุดนี้นะคะก็จะมีความแบบว่า up look ให้ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ feel แบบสาวออฟฟิศอะไรประมาณนี้คือจะบอกว่าผ้าดีมากเลยนะทุกคนผ้าแบบว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรอะกระทบแสงนะคะเล่นแสงแบบสวยมากๆเลยแล้วก็มีความพริ้วแล้วก็ใส่สบายมากชุดนี้คือใส่แล้วไม่คันเลยนะคะเพื่อนๆความยาวจะอยู่แบบว่าคลุมเข่านะคะประมาณนี้แล้วก็ detail ตรงนี้คือแบบน่ารักมากๆเลยค่ะชุดนี้เนี่ยพี่จอยมองว่าเหมาะกับวันที่แบบว่าอาจจะไปทำงานเข้าออฟฟิศเสร็จแล้วก็พอเลิกงานแล้วผู้ชายก็แบบว่าอาจจะชวนแบบไปนั่งทานข้าวต่ออะไรประมาณนี้นะคะก็สามารถใส่ได้เลยนะจ๊ะ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนแน่นอนว่าผ้าซาตินก็ยังอยู่นะคะในช่วงนี้เนาะพี่จอยก็เลือกมาเป็นซาตินแบบยั่วๆสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็ช่วงเอวสังเกตดูว่าก็จะเปิดนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นว่าผูกๆแบบนี้เลยนะคะเซ็กซี่มากชุดนี้นะพี่จอยคิดว่าเอาไว้แบบว่าใส่ไปนั่ง rooftop อะไรประมาณนี้นะคะแบบจิบจิบไวน์สักแก้วหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะก็จะดูแบบว่ายั่วชายมากๆเลยนะคะความสวยสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก็จะมาในหมวดหมู่ของรองเท้านั่นเองนะคะก็คือพี่จอยอะสั่งมาสองสีเลยค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าแบบชอบมากอันนี้คือดีไซน์จะคล้ายๆกับโบติก้าด้วยนะคะแต่ว่าก็จะราคาถูกกว่าเยอะมากๆเลยแต่ว่าจะให้ดู detail ใกล้ๆนะคะคือจะบอกว่าคุณภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะแนะนำมากๆเลยอันนี้สีดำนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่จอยใส่ออกไปข้างนอกแล้วหนึ่งครั้งนะคะก็มีความรู้สึกว่าใส่ดีมากแล้วก็ใส่ค่อนข้างสบายนะคะแต่ว่าด้วยความที่คู่นี้พี่จอยสั่งมาเป็นไซส์แปดนะคะก็แอบหลวมนิดนึงซึ่งถ้าเกิดว่าปกติแล้วใครที่ใส่ไซส์สามสิบเก้านะคะแนะนำว่าอาจจะลดมาหนึ่งไซส์เป็นประมาณไซส์เจ็ดประมาณนี้ก็จะใส่ออกมาแล้วพอดีกว่านั่นเองนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยว่าใส่ออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะจ๊ะ